ต้องถามถึงดวงชะตาว่าเราเข้ากันได้ไหมจากราศีหรือ
ปัญหามันชั้นตาข้างขวาค่ะมันมันทำชั้นตามาแล้วใช่ไหมคะอันนี้เป็นเคสแก้ชั้นตาข้างเนี้ยค่ะแต่ก่อนอะมันหลบมันหลบในแล้วมันก็เป็นสามชั้นตาชั้นตามันหลุดส่วนข้างข้างซ้ายอะค่ะ ตามันปลือค่ะแล้วก็ตาสองข้างอะมันเหมือนคนตาลอยตลอดเวลาเลยอะค่ะตอนนี้ประทับใจมากค่ะตามองเห็นชัดมากแล้วก็ตอนนี้ตาเท่ากันค่ะผลลัพธ์ดีมากค่ะแล้วก็ รอยแผลก็สวยด้วยเย็บถี่เย็บสวยค่ะ ไม่เจ็บเลยค่ะไม่รู้เรื่องเลยค่ะตอนตอนตอนทำหลับอย่างเดียวค่ะตอนนั้น มีเทคนิคกรีดยาวค่ะแล้วก็แก้ไขชั้นกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงค่ะแล้วก็ตกแต่ง ตกแต่งหนังตาส่วนเกินค่ะแล้วก็ย้ายชั้นไขมัน ค่ะสำหรับใครนะคะที่มีปัญหากล้ามเนื้อตาอ่อนแรงชั้นตาไม่เท่ากันนะคะแนะนำนะคะให้มาแก้ที่ยองโดคลินิกนะคะกับคุณหมอไอยูค่ะ
ใครมีปัญหาแบบนี้หรือมีคำถามอยากถามหมอ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ